ค่ะมาขอโชคที่ศาลตายายค่ะ โอ้ โค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้าย ของงวดนี้นะคะ คนไหนได้โชคแล้วก็หยิบจับลอตเตอรี่นะคะ หยิบจับลอตเตอรี่นะคะ
นี่นี่เอฟ ซี ถามหานี่
ค่ะ
ได้ตัวใดงวดนี่
อืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์ป้าทิพ Channel ด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะได้ตัวไหนเนาะเมื่อกี้นี่
แปดหกสองค่ะ
แปดหกสองค่ะ แปดหกสอง
หกเก้าตัวเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ
ค่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันหันขึ้นหันลงนะคะอย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวตายายก็ไปย้ำอีกค่ะ
โอ้ยเสียวอย่างกระดุนกระดอกกระเดี่ย
<laughs>
มันพังแล้ว มันกระเด้ง
ขอใหม่ขอใหม่ค่ะขอ นี่ตะเกียงจุด นี่ค่ะ ตะเกียงค่ะจุดตะเกียงเลยค่ะ ตะเกียงค่ะ นี่ค่ะตะเกียงค่ะเพิ่นบอกจุดตะเกียงเลยค่ะหัวเสา ค่ะ นี่ตรงนั้น ตะเกียงเลยค่ะ ค่ะ
มาถึง
เดินทางมาแต่ไสนอค่ะ
เสิงสางโคราช
เติงสางโคราชติ
อำเภอเสิงสาง
อ๋อ จ้าจ้า
มาเอารางวัลที่หนึ่งได้ มารางวัลที่หนึ่งได้หรือพี่
จ้า เจ มาเอารางวัลที่หนึ่งจ้า พี่ก็กายุหวยแถลงโคราช จ้า มาถ่ายยูทูบอยู่นี่ ฝากช่องเลยเด้อ ฝากช่องเลยเด้อ ช่อง ยูทูบ ป้าทิพ Channel ค่ายประจำอยู่นี่แล้วนี่เปิด ติดตามให้น้ำเนี่ย ค่ะ ค่ะได้แล้วก็ ฝากติดตามให้น้ำในเด้อ คนบ้านเดียวกัน เสิงสางโคราช พี่น้องก็อยู่เสิงสาง คอนบุรี
บ่แม่นเจ้าบ่ได้เอาออกจากเสือกเขาเอา
ค่ะ
มีซ้ำนี่กับมีซ้ำนี่
อืม ค่ะ โอ้ยง่วง
ของอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่เลยนะนี่งวดนี้ ฮะ อะไรอาจารย์ งวดนี้ทีเด็ดเลยเหรอ
เขาบอกว่า
เขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าถ้าออกถ้าของผมออกจะโดดลงน้ำกับคู่กับผม ถ้าของเขาออกให้ผมคู่กับเขา
อ๋อคู่กัน
คู่กันโดดลงน้ำคู่กัน
คู่กันอ๋อ พรุ่งนี้เลย
ไปตัวไหนเนาะค่ะ
ช่วยโดดน้ำช่วยผมไง
อืม
โดดลงน้ำด้วยกัน
ต้องช่วยกันพรุ่งนี้ช่วยกัน
เอา
จับมือกัน
ห้า
จับมือกันสิ
อะไรเนาะนั่น
แน่นอน โอ้จับ
ห้าห้า
ห้าสาม
สาม
ห้าห้า
ห้าห้าสาม ค่ะ ได้ห้าห้าสามค่ะ ค่ะ อ้าว ห้าห้าสามนะคะ ได้ไปแล้วค่ะ ท่านผู้ชม ควันทูบโอ้ควันทูบ นะคะ
ดูดีๆไม่ใหญ่
อืม โอ้ควันทูบควันทูบระวังเด้อ ให้ไปแล้วห้าห้าสาม มาขอโชคจากเสิงสาง โคราช ค่ะ
ไหนเลขเลขคนสุรินทร์ทีวีตรงไหน บอกตั้งแต่เมื่อคืนหกตัวอีกเอามาโชว์หน่อย
รอลุ้นเลขธูปนะคะ รอ
ตัวใดคะตัวใดคะ
ลุ้นนะคะ
ก็รางวัลที่หนึ่งที
ตาได้ตัวใดตาสองบ่สอง
รางวัลที่หนึ่งหาได้หรือยังหาในรถหาในแผงได้หรือยังอาจารย์
อ่าลูกกำลังจับเลขด้วยค่ะลูกกำลัง ลูกแรกได้สอง
ค่ะลูกกำลัง นะคะ
เอาอย่างนี้
มีเซนส์
บอกพี่น้องเลยมั่นใจตัวไหน
น้องจับได้สอง
มั่นใจตัวไหนงวดนี้
เจ็ดบ่ตัวที่สองได้เจ็ด
ตัวที่สองเจ็ดนะคะ
มั่นใจอะไร
ตัวที่หนึ่งได้สองตัวที่สองได้เจ็ด
จับอีกหนึ่งลูกอีกหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์ ห้า
สองเจ็ด
โอ้ยสองเจ็ดสาม
สามสองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสามค่ะเนาะ
ค่ะสองเจ็ดสามนะคะ
ลูกกำลังจับเลขให้ยายได้สองเจ็ดสามแล้วค่ะ อ๋อ
สองเจ็ดสามนะคะ
จะกระโดดน้ำหรือว่าถ้าออกจะกระโดดน้ำต้องออกใช่ไหมงวดนี้ต้องออก ไหนอยู่ในหลักกิโลมีไหมอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ อยู่ในหลักกิโลมีไหมโอ้เหนื่อยแบบ นี่นี่นี่อยู่ในหลักกิโลเนี่ย
จากสองเจ็ดสามค่ะ
ชี้ให้ผมหน่อยมันจะไขว้ไปยังไงงวดนี้มันจะไขว้ไปยังไง สามตัวละอาจารย์สามตัวละมันจะเป็นยังไงสามตัว สามตัวยังไงมันจะเป็น หนึ่งหกศูนย์เหรอ
มันสิว่าฟังนี่อีกบ่นี่เนี่ย
จอมปลวกขึ้นกับเบิดแล้วก็ล่างเบิด
อ่ะ
จอมปลวกขึ้นถึงปลาย
จอมปลวกขึ้นนะคะ ค่ะ
โอ้ ฝนตกไม่หยุดเลย
บรรยากาศรอบๆนะคะดู ท่านผู้ชมที่มาขอโชคขอลาภนะคะดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะคะ ค่ะ ข้าวเขียวขจีนะคะข้าวเขียวขจี ท่านผู้ชม ค่ะมาดูนะคะที่รอบๆบริเวณหลักกิโล ให้โชคนะคะจะมีข้าวเขียวขจีบริเวณรอบๆค่ะ
รุ่นหนึ่ง
<coughs>
แปด มันจะออกสบอ
อ่าเลขแปดศูนย์เก้าค่ะ แปดศูนย์เก้า
บรรยากาศหลักกิโลนี่ค่ะ
ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ แปดศูนย์เก้า เอา
ออกมาตลอดเลยค่ะออก
อะไรนั่น
ข้างหลังหนึ่งกับหนึ่ง
ได้แปดได้ยังค่ะเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็ถนนสองเจ็ดเก้า อีกฝั่งหนึ่งกับ หนึ่งหกกับ
ดูบรรยากาศนะคะขอโชคขอลาภค่ะ น่ารักมากนะคะ ค่ะแต่ละคนมาค่ะตายาย มาขอโชคขอลาภค่ะ
จะไปตรงนั้นกี่โมง ประมาณ
เจ็ดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดหยังเก้าเจ็ด
เอาเวลาไหนอาจารย์
เอายิบ เอาไว้ก่อนไว้ก่อนจังยิบ ไว้ก่อน
บอกไม่รู้จัก
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
จะแนมจะแนมจะแนมปิดตา
จับปิงปองยายจับปิงปองได้ห้าสี่สอง
ไปได้ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
จับได้ ผู้ชายจับได้ศูนย์เก้าเก้า ยายจับได้ห้าสี่สอง ผู้ชายจับได้ศูนย์เก้าเก้า
เอายิบก่อนยิบก่อนลูกนึง
คือซีเมนต์เก้าเจ็ดแปดละไม่แปดไปทำไมละเครื่องหนึ่ง
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ด
อะไรพรุ่งนี้เหรอ
เลขทูบเก้าเจ็ดแปด
จะแปดเฮ้ยน่าจะเป็นเก้าเก้าเจ็ดเก้า
หรือวันไหนโอ้ยอันไหน
เก้าเจ็ดเก้า
อันไหนล่ะอาจารย์บอกลืมแล้วเห็นบ่
ไม่ไม่หมดใช่ไหมคะ เก้าเจ็ดเก้า
แม่นเก้าเจ็ดเก้า
ค่ะเก้าเจ็ดเก้า
เสียงไข่ศูนย์เก้าเก้า
อ๋อจับไข่ได้ศูนย์เก้าเก้า เลขทูบ
เลขทูบเก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้านะคะเลขทูบเก้าเจ็ดเก้าค่ะ ทูบได้เก้าเจ็ดเก้าเนาะ
มีอาจารย์คนนึงก็ผมบอกว่าเด็กจะออกมาอย่างสิ ก็ออกของเพื่อนอีหลีนะครับ แปดหนึ่งสองสามตัวเลย สามตัวเลยแปดหนึ่งสอง นะครับ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าอาจารย์บอกว่างวดนี้ ย้ายไปอยู่ฝั่งปุ่นว่าจะ จะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นเป็นเลข
ดูบรรยากาศนะคะเนาะโอ้ควันตลบอบอวนเลยค่ะควันธูป <laughs> จากท่านผู้ชมที่มาขอโชคขอลาภจากตายายค่ะ ค่ะ ยายก็ได้โชคลาภไปได้ได้ได้แนวทางไปแล้วหยิบจับลอตเตอรี่ ค่ะ <laughs> ตา ค่ะ อืม ย้ายมาจากไหนเนาะค่ะ
มาจากรัตนะ
รัตนะโอ้ยใกล้ๆนี่เนาะ
ใกล้ๆบ่เคยมาจักเทื่อ
ใกล้ๆบ่ค่ะยายบ่เคยมา
ก็เลยมา
จ้า มาตายตาเพิ่นให้แท้ๆล่ะ ค่ะ ตาจันตาเซ่ ยายมีให้แท้ล่ะค่ะ อืม ค่ะ คุณ ในแนวทางเราก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ค่ะ ค่ะ ค่ะไปเอาโชคเด้อยายเด้อได้แล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณยายหลาย ๆเด้อค่ะ เด้อค่ะ ค่ะ ฝากช่อง YouTube ป้าทิพย์ Channel นี่เด้อค่ะยาย YouTube เขาเขาเป็นบ่ยาย เขา YouTube เป็นบ่
บ่
ลูกหลานเด้
ลูกหลานบ่เคยได้ เห็น
บ่เคยได้เห็นค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังดอกค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย ทุกๆท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ป้าทิพย์ Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ